ปักด้านในก่อนนะเทียนล้มไม่เป็นไรหรอก เอานักเรียนยังไม่เสร็จนะคณะครูนั่งที่เดิมก่อนเดี๋ยวก็เสร็จแล้วอีกไม่เกิน5 นาที นักเรียนยืดตัวให้ตรง คณะครู มอบถวายเทียนไว้กับพระพุทธเจ้าประทีปธรรมไว้ตรงกลางนะ ห้ามคุยกันเด็ดขาดกิจกรรมยังไม่เสร็จ อีกสักครู่หนึ่งตอนนี้ทาง นายก ทางคณะครูกำลังถวายประทีปธรรมให้กับพระพุทธเจ้า ขอให้ทุกคนตั้งใจอธิษฐานว่า ขอบุญบารมีที่เราได้กระทำความดีในครั้งนี้ เกื้อหนุนให้พ่อแม่ได้อิ่มใจสุขใจจากลูกคนนี้ และจะขอทำหน้าที่เพื่อบูชาคุณพ่อคุณแม่ สิ่งที่เคยผิดพลาดในอดีต ขอให้ความร้อนจากเปลวเทียนนี้จงเผาไหม้ความชั่วร้ายให้หมดสิ้นไป ถ้าสิ่งใดเป็นความดีที่ลูกได้กระทำแล้ว จงเป็นความสว่างไสวรุ่งเรืองอยู่ในใจหัวใจของพ่อแม่ สิ่งที่ลูกได้เคยกระทำล่วงเกินไปนั้นเป็นความไร้เดียงสาของลูก แต่ด้วยการพบพระพุทธเจ้าได้เปิดตาใจให้ลูกแล้ว ลูกคนนี้จะไม่ทำให้พ่อแม่ได้ผิดหวังเสียใจอีกในอนาคตการ ขอให้เราน้อมนำเอาพระธรรมของพระพุทธเจ้ามาใส่ไว้ในใจของเรา เป็นบุญบารมี ที่ทำนี้ให้เราได้เดินตามรอยบาทพระศาสดา พระองค์เป็นผู้ทำให้โลกนี้สว่างไสวด้วยปัญญามีความสงบร่มเย็นเป็นสุข โอกาสนี้ขอให้พุทธบุตรหญิงลุกขึ้น นักเรียนหญิงลุกขึ้นเลยลูกนักเรียนชายนั่งลงก่อน ยืนอยู่ที่เดิมลูก ให้พุทธบุตรหญิงนั้นเอาเทียน ประทีปธรรมของพระพุทธเจ้านั้นที่สว่างไสวนั้นไปถวายให้กับพระพุทธเจ้าแท่งเทียนที่อยู่ตรงกลางนั้นเชิญก็ให้แถวด้านในออกไปลุกไปก่อนแล้วกลับมานั่งที่เดิม เอาลุกไปเลยลุกไปปักเลยลูก ปักด้านในก่อนแล้วกลับมานั่งที่เดิมห้ามคุยเด็ดขาด ล้มไม่เป็นไรลูกเอาล้มไม่เป็นไรหรอก ปักตรงกลาง เอากลับมานั่งที่เดิมกลับมานั่งที่เดิมเลย กลับมานั่งที่เดิม